สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม fandungeon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ คลิปนี้นะครับคริปโตบอยก็มีอัปเดตล่าสุดมา บอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เกี่ยวกับ เพื่อนๆที่อัญเชิญตัวละครนะครับด้วยเหรียญ gaia token นะครับก็ นะครับเป็นข่าวดีของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับที่สุ่ม gaia token เอาไว้นี้นะครับ นะครับก็ตัวละครของเพื่อนๆนะครับได้อัปเดตไปอยู่ที่Bitkub NFT เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลิงก์กับกระเป๋า bitkub next ตัวนี้นะครับนะก็แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเสถียรนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าของคริปโตบอยนะมี 3 ตัวนะครับนะก็ เพิ่งเห็นได้แค่ 2 ตัวเองนะครับ ตรงนี้เลยนะครับก็เป็นตัว UR แล้วก็ SSR นะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น UR เหมือนกันนะครับ ก็อัปเดตมาใหม่นี้นะครับ ก็อาจจะเป็นช่องทางให้กับเพื่อนๆทุกคนนะที่ไม่ไหวกับค่าความเหนื่อยนะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะเอาตัวละครที่เพื่อนๆได้สุ่มมานะครับ ก็ สามารถไปโพสต์ซื้อขายกันได้เลยนะครับ ที่กลุ่ม fandungeon นะครับ ตรงนี้ก็เนาะ ราคาเป็นอย่างไรก็เพื่อนๆก็ไป ตั้งราคาขายกันนะครับนะ UR ก็ตอนนี้นะครับ เห็นมีคนขายราคาต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 ครับนะครับ ส่วน SSR ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 ครับตรงนี้นะครับนะ ก็ถือว่าทางทีมงานนะครับก็อัปเดตได้อย่างรวดเร็วนะครับนะก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสุ่มตัวละครมาแล้วนะครับนะแล้วก็ อาจจะมีเยอะหรือว่าไม่อยากเล่นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวละครนี้ก็เป็น NFT ของเพื่อนๆแล้วนะครับ ก็สามารถ นำไปซื้อไปขายได้นะครับ ก็เวลาขายก็เหมือนเดิมเนาะเหมือนเกม Morning Moon Village แล้วก็Dice Kingdom นะครับนะก็ เวลาโอนซื้อขายกันนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.005 ครับนะครับ ก็ มีธรรมเนียมในการส่งนะ แล้วก็เวลาซื้อขายนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะ เผื่อไปเจอโจรเจออะไรนะครับ ก็เช็คกันดีๆนะครับ ตรงนี้นะไม่งั้นจะ ร้องไห้เสียใจได้นะครับ ถ้าเจอโจรโกงนะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดตใหม่นะ ตัวละครเข้า กระเป๋า bitkub next ของเราแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ